สำหรับรถ ห้า ประตูยอดนิยมนะคะ ที่ใช้กันดีมาก ๆ แล้วขายดีอันดับหนึ่งของ Toyota เลยนะคะ เป็น Toyota Corolla Cross ตอนนี้นะคะ เก๋มานำเสนอทั้ง สาม คันนะคะ มีทั้งรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ คันนี้เลขไมล์ได้น้อย แล้วก็ตัว หนึ่งจุดแปด Sport นะคะ ระบบแบบเบนซินคันนี้เลยนะคะ คันนี้ก็ราคาถูกกว่าเพื่อนเลยนะคะ แล้วมีอีกคันนึงนะคะ ราคาดีแล้วก็ได้เป็นตัวท็อปด้วยสำหรับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety จี อาร์ Sport คันนี้นะคะ รายละเอียดของตัวรถแต่ละคันเดี๋ยวเก๋พาชมทุกคันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าคันไหนจะถูกใจกันบ้างไปดูกันเลย สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะสำหรับใครนะคะหารถ ห้า ประตูใช้งานอยู่นะคะ เป็นรถ SUV นะคะ รถที่ใช้ดีแล้วก็ใช้ทนนะคะ เป็นที่ยอมรับของคนใช้รถบนท้องถนนมากที่สุดเป็น Toyota Corolla Cross นั่นเองนะคะ วันนี้เก๋มี สาม คันมานำเสนอนะคะ ถูกใจลูกค้าแน่นอนนะคะ มีทั้งระบบแบบไฮบริดเลขไมล์น้อยๆแล้วก็ระบบแบบเบนซินนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวท็อปให้ด้วยนะคะ ได้เป็นตัวสีขาวหลังคาดำด้วยนะคะ มาดูคันนี้คันแรกกันเลยนะคะสำหรับใครหารถใช้งานอยู่นะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะคะ คันนี้นะคะราคาสุดพิเศษกับความพรีเมียมให้มาแน่นอน คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปแล้วสวยมาก เป็นตัวสีขาวหลังคาดำนะคะ ให้ออปชั่นมาจัดเต็มแล้วก็ระบบความปลอดภัยได้มารอบคันแน่นอนนะคะ คันนี้ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สภาพตัวรถเดิมมากๆ ไมล์การใช้งานคันนี้นะคะอยู่ที่ แปดหมื่น กิโลนะคะ แล้วก็ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ออปชั่นต่างๆ ให้มาจัดเต็มระบบ Airbag ให้มาจัดเต็มเช่นกันนะคะ นี่ด้านในเบาะได้เป็นอ่ะคันนี้เป็นตัว จี อาร์ Sport ด้วยนะ เก๋ลืมแจ้งไปนะคะ เป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะ หลังคาซันรูฟมีให้พร้อมแล้วด้วยนะคะ ด้านในกว้างขวางนะคะ ให้ความพรีเมียมมามากๆ หน้าจอทัชสกรีน แอร์ออโต้มีให้นะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำเป็นตัว จี อาร์ Sport แบบนี้เลยนะคะ ถือว่าได้รถใช้งานที่สุดคุ้มเลยนะ คันนี้นะคะ ใครสนใจแจ้งกันได้ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแจ้งเก๋ได้เลยนะ คันนี้นะคะด้านในเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย อืม แอร์หลังที่ชาร์จแบตมีให้พร้อม ถือว่าได้รถห้าที่นั่งนะคะ ที่มีความกว้างขวางมากๆนะคะ ใครอยากได้ความพรีเมียมนะคะ อยากได้ความ luxury พรีเมียมนะคะ แล้วเป็นความเขาเรียกอะไร รถสปอร์ตสปอร์ตนะคะ คันนี้ได้ความสปอร์ตสปอร์ตไปใช้งานนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะคะ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะ แล้วก็ราคาดีด้วย แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาดูฝั่งคนขับกัน นี่ บอกได้เลยว่าออปชันให้มาเยอะนะคะ คันนี้เลขไมล์นะคะ ห้าหมื่น เท่านั้น เกดแจ้งผิดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ คันนี้เลขไมล์การใช้งานแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มานะคะ หน้าจอมีให้พร้อมเลยนะคะ ระบบเบรกมือต่างๆนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าแล้วก็นี่นะคะ เบาะได้เป็นปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะสำหรับใครสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเกดได้นะคะ มาดูรถตัวจริงมาที่เพชรยนต์ได้เลย คันนี้มีความประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นระบบแบบไฮบริดแล้วก็ได้เป็นตัว จี อาร์ Sport ด้วยนะคะ สีแดงสำหรับคันนี้นะคะ ใครสนใจแจ้งเกดได้นะคะ ถือว่าได้รถสีสวยมากๆนะคะ แล้วก็ออปชั่นความปลอดภัยให้มาจัดเต็มเช่นกันนะคะ มาดูคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นระบบแบบเบนซินนะคะ ราคาพิเศษเช่นกัน คันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport นะคะ ปี สองพัน ยี่สิบสอง นะคะ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross ที่ราคาดีที่สุด คันนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น นะคะ หนึ่งหมื่น ต้นๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ ได้รถออปชั่นมา แล้วก็ได้รถ ห้า ที่นั่งนะคะ ห้า ประตูน่าใช้งานอีกคันหนึ่งเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ กับไมล์ใช้งานแค่ หนึ่งแสน นะคะ หนึ่งแสน คือเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เบาะด้านในได้เป็นเบาะหนังนะคะ รองรับสรีระได้ดีนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ แอร์ออโต้มีให้มานะคะ ระบบปลอดภัย แอร์แบ็กก็มีให้พร้อมเช่นกันนะสำหรับคันนี้ได้เป็นระบบแบบเบนซินนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ กว้างขวางสะอาดสะอ้านนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเกตได้เลยราคาถูกที่สุดแล้วนะคะ คันนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ด้านหลังโอ้โห เบาะใช้งานน้อยมากๆ นี่นะคะ เบาะด้านหลังก็ใช้งานน้อยนะคะ แอร์ด้านหลังที่ชาร์จแบตมีให้พร้อมเช่นกันนะ คันนี้ใครสนใจนะคะ รถ ห้า ประตูอเนกประสงค์ยอดนิยมเลยนะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะคะ แจ้งเกตได้เลย นี่มีที่เก็บข้าวเก็บของวางของได้เยอะเช่นกันนะคะ ใครสนใจแจ้งกันได้ ไลน์มาคุยกับเกดได้เลยนะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับคันนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สภาพเดิมๆ warranty หลังการขายก็มีให้นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะคะ มีแต่ได้กับได้แน่นอน หนึ่ง บริการด้วยใจจากเซลล์แล้วนะคะ แล้วก็ทางเพชรยนต์ไม่เอาเปรียบลูกค้าแน่นอนนะคะ ขายรถด้วยความจริงใจนะคะ มีที่มาที่ไปของรถทุกคันแน่นอนนะคะ แล้วคันนี้นะคะก็ราคาดีกว่าเพื่อนเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจคันนี้แจ้งเกตได้นะคะ เป็นระบบแบบเบนซินนะอ่ะมาดูอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้จะเป็นระบบแบบไฮบริดเพิ่งเข้ามาด้วยเลขไมล์น้อยๆเลย คันนี้นะคะ ไมล์การใช้งานอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะคะ สามหมื่นหกพัน กิโลนะคะ กับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม กับราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นี่นะคะ ได้สีสวยๆแบบนี้เลย ออปชั่นให้มาจัดเต็มเช่นกันนะคะ คันนี้นะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วไมล์น้อยนะคะ warranty ก็ยังมีให้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านใน นี่โอ้โหพรีเมียมสุดๆ นี่นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ใครชอบความพรีเมียมเกณฑ์แนะนำเลยนะ คันนี้นะคะ ก็ได้ความประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เป็นระบบแบบไฮบริดนะคะ หน้าจอมีให้พร้อมแอร์ออโต้มีให้นะคะแอร์แบ็กมีให้แน่นอนนะคะ ความปลอดภัยมีให้สูงเลยนะสำหรับคันนี้แล้วก็มีความประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์นะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน บาทนะคะ แล้วก็สามารถจัดยอดได้สูงถึง แปดสิบสี่ งวดด้วยนะคะ ด้านหลังแอร์หลังมีให้ที่ชาร์จแบตมีให้เช่นกันนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ รถสีสวยๆ คันนี้ Toyota Corolla Cross นะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์การใช้งาน สามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าได้รถที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ใครหาอยู่นะเป็นรถยอดนิยม เพราะว่าเป็นที่ยอมรับของลูกค้านะคะที่ใช้รถบนท้องถนนนะคะ เป็นที่ยอมรับมากๆนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross เป็นรถที่ใช้ดีอันดับหนึ่งของ Toyota เลยนะคะ แล้วคันนี้เป็นระบบแบบไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอน คันนี้บอกให้เลยว่าคุ้มแต่งมาเรียบร้อยนะคะ กันรอยตรงนี้ก็ใส่ใส่มาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของฝั่งคนขับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มานะคะ ออปชั่นให้มาเยอะมากๆนะคันนี้นะคะ แล้วก็หน้าจอใหญ่ขึ้นนะคะ แอร์เป็นแบบออโต้มานะคะ นี่ด้านในฝั่งคนขับนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะ คันนี้ใครสนใจเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นั่นเองให้ความพรีเมียมมามากๆนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มด้วยสวยมากๆนะคะ คันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ warranty ก็ยังมีให้นะคะ หลังการขายมี warranty ให้ทุกคันนะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษาเกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะคะ รถทั้ง สาม คันนี้ยังว่างอยู่ด้วยนะคะ มีทั้งตัวนี้นะคะ เป็นตัว จี อาร์ Sport นะคะ ก็ยังว่างเช่นกันนะคะ ถ้าสนใจนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นตัวท็อปไปนะคะ มีความระบบความปลอดภัยให้มาจัดเต็ม แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับคันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ได้เป็นตัว Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety จี อาร์ Sport นี่ชื่อยาวมากๆนะคะ ไมล์การใช้งาน แปดหมื่น นะคะ ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นตัวท็อปแบบนี้ไปใช้งานเลือกคันนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบแบบเบนซินนะคะ ราคาถูกกว่าเพื่อนเลยนะคะ เป็นตัว Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport นะคะ ระบบแบบเบนซินคันนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง เช่นกัน ไมล์การใช้งานแค่ ห้าหมื่น กิโลนะคะ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจรถราคาประหยัดคันนี้ก็เอาคันนี้ไปได้นะคะ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งที่ให้ความพรีเมียมมานะคะ แล้วเลขไมล์แค่ สามหมื่นหกพัน กิโล คันนี้แนะนำเลยนะคะ ราคา เจ็ดแส แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถที่มีความพรีเมียม luxury แล้วก็แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเป็นระบบแบบไฮบริดนะคะ ใครสนใจคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับไมล์การใช้งาน สามหมื่นหกพัน กิโลนะคะ แนะนำคันนี้เลยได้รถปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้ทุกคันแน่นอนนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ แห่งด้วยนะคะ อยากจัดไฟแนนซ์หรือว่าอยากซื้อสดทักมาหาเกดได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ ที่นี่เพชรยนต์นะคะ ซื้อรถให้คุ้มค่า ซื้อรถยนต์มือสองนะคะ ด้วยความสบายใจต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ เพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ ลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลย ท่านไหนสนใจปรึกษาเกดได้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ มีรถคุ้มค่าให้กับทุกท่านแน่นอนนะคะ วันนี้เกดต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเกดแน่นอนนะคะ เกดจะมารีวิวรถสวยๆ ราคาดีๆ รถป้ายแดงน้องป้ายแดงนะคะ ให้ชมกันอีกรอบหนึ่ง วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอคลิปใหม่กันนะ สวัสดีค่ะ